โอเคครับ มาเรียนในหน้า 63 กันต่อนะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดนะครับของ Say Hello 6 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .6 นะครับ ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และก็ขอขอบใจนักเรียนทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องครูอภินันท์นะครับ ที่ชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับ หน้าที่ 8 นะครับคำสั่งบอกว่า listen and put a check นะครับ listen แปลว่าฟัง and แปลว่าและ put a check ก็คือทำเครื่องหมายเช็ค หรือว่าเครื่องหมายตรวจสอบนะครับ โดยขีดเครื่องหมายถูกลงไปนะครับ คุณครูก็เพิ่มเติมว่าหน้าข้อที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นนักเรียนลองมาฟังคลิปเสียงก่อนนะครับ คลิปเสียงนะครับนะไม่ <coughs> ในหนังสือไม่ได้เขียนให้นะครับ แต่คุณครูเมื่อคุณครูฟังจากคลิปเสียงแล้วคุณครูก็มาเขียนให้นะครับนะ มาเขียนให้และก็ให้นักเรียนทำเครื่องหมายลงไปในภาพนะครับว่า The Grand Palace is in Thailand เนี่ยเป็นภาพไหนนะครับ ภาพหนึ่งหรือภาพข้อหนึ่งนะครับ ภาพนี้หรือภาพนี้นะครับลองฟังคลิปเสียงดูครับ
CD Script 33 for Workbook. Activity 8. Listen and put a check. Number 1. The Grand Palace is in Thailand. Number 2. Angkor Wat is in Cambodia. Number 3. Borobudur is in Indonesia. Number 4. Langkawi is in Malaysia. Number 5. Merlion is in Singapore.
โอเคครับจบคลิปเสียงแล้วนะครับนะ นี่คือคลิปเสียงที่ได้ยินนะครับ เมื่อกี้คุณครูก็เลยนำมาเขียนให้ว่า number one นะครับ The Grand Palace is in Thailand นะครับ คุณครูก็แปลให้เลยครับ The Grand Palace แปลว่าพระบรมมหาราชวัง is in Thailand แปลว่าอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นภาพไหนครับนักเรียนพระบรมมหาราชวังในประเทศไทยข้อหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ นี่คือภาพพระบรมมหาราชวังนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในวัดพระแก้วนะครับนะสำหรับภาพนี้นะครับ ส่วนภาพนี้นักเรียนทราบหรือเปล่านะครับนะ ว่าเป็นภาพอะไรคุณครูอภินันท์ก็เลยนำมาเฉลยให้ด้วยนะครับนะจะได้ทราบไปเสียเลย นั่นก็คือเขาเรียกว่า Marble Temple Marble Temple นะครับ แปลเป็นภาษาไทยก็คือนะครับ โบสถ์หินอ่อนนะครับนะ เดี๋ยวคุณครูจะ แปลเป็นภาษาไทยให้ด้วยนะครับ แปลว่าโบสถ์ ที่ทำด้วยหินอ่อนนะครับโบสถ์หินอ่อนเลยดีกว่า นะครับ เพราะโบสถ์ทั้งหลังนี้ทำด้วยหินอ่อนนะครับนะเรียกว่า marble marble แปลว่าหินนะครับ แปลว่าหินอ่อนนะครับ temple ก็คือวัดหรือโบสถ์ ซึ่งนะครับนั่นก็คือ โบสถ์ของวัดอะไรครับ วัดเบญจมบพิตรนะครับ วัดเบญจมบพิตร นะ ซึ่งตั้งอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับบางทีนักเรียน อาจจะยังไม่เคยทราบนะครับนะหรือที่ทราบแล้วก็ดีนะครับนะให้เข้าไปดูใน Google ได้เลยนะครับลูกนะเดี๋ยวนี้สามารถที่จะเขียนคำว่า Marble Temple หรือว่าเขียนโบสถ์วัดเบญจมบพิตรก็จะเห็นเป็นรูปอย่างนี้นะครับแล้วจะรู้รายละเอียด <coughs> ข้อที่2นะครับเสียงจะพูดว่าอังกอร์วัดนะครับนะภาษาอังกฤษจะใช้ว่าอังกอร์วัดซึ่งแปลว่า นครวัดนั่นเองนะครับ นครวัดนี่อยู่ในประเทศกัมพูชานะครับ ภาพนครวัดสองภาพนี้จะคล้ายกันนะครับนักเรียนคิดว่าภาพไหน นั่นก็คือภาพนี้นะครับนี่คือนครวัดให้นักเรียนสังเกตที่เจดีย์3องค์นะครับนะเจดีย์3องค์ จะเป็นสัญลักษณ์ของนครวัดและก็ปรากฏอยู่ในธงชาติของประเทศกัมพูชาเลยนะครับเพราะเป็น อะไรนะครับเป็น มรดกโลกแหมคุณครูก็พูดอยู่ติดปลายลิ้นนะครับแหมนึกไม่ออกเป็นมรดกโลกนะครับนะ World Heritage นะครับภาษาอังกฤษ ส่วนภาพนี้นะครับก็คือภาพพนมรุ้ง Stone Castle นะครับ พนมรุ้ง Stone Castle นะครับแปลเป็นไทยว่าปราสาทหินพนมรุ้ง หรือว่า ทับหลังนารายณ์นั่นเองนะครับ ปราสาทหิน เขาพนมรุ้งนะครับ หรือ ทับหลังนารายณ์นะครับ ครับทับหลังนารายณ์นี่นะครับภาษาอังกฤษคุณครูเขียนได้ว่า ทับหลังนี่อ่านว่าทับหลังนารายณ์นะครับนะหรือพนมรุ้ง Stone Castle แปลว่าปราสาทหิน ปราสาทเขียนปราสาทผิด ปราสาทหินเขาพนมรุ้งนะครับโอเค ไปข้อที่3นะครับข้อที่3บอกว่าบูโรบูดูบูรูนะครับบางสำเนียงก็ออกเสียงโบโรบูโดนะครับบางสำเนียงก็ออกเสียงโบโรบูดูนะ บูโรบูดูหรือโบโรบูโดนะครับอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย นักเรียนลองกด Google ดูนะครับจะเป็นพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือภาพนี้นะครับ ส่วนภาพนี้นั้นนะครับเป็นเจดีย์นะครับที่ทำด้วยทองคำนะครับนะเขาเรียกว่าเจดีย์นี่อ่านว่าอะไรครับนักเรียนอ่านออกไหม อ่านว่าเจดีย์ชเวดากองนะครับนะซึ่งอยู่ในประเทศ พม่านะครับเจดีย์ชเวนะครับนะไม่ภาษาพม่าเขียนอย่างไรดีครับชเว ดากองนะครับ เจดีย์ชเวดากองนะครับในประเทศพม่านะครับ นะเป็นเจดีย์ที่ใหญ่นะครับแล้วก็ทำด้วยทองคำ นะครับภาพนี้ซึ่งคุณครูเขียนตัวหนังสือบังไปนิดหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวขยับตัวหนังสือดีกว่าเดี๋ยวมองภาพเป็นไม่ชัด โอเคนะครับนะ โอเคไปข้อที่4ต่อนะครับข้อที่4ลังกาวีนะครับ is in Malaysia ลังกาวีก็คือเป็นเมืองใหญ่นะครับนะในประเทศมาเลเซียสัญลักษณ์ของลังกาวีนี่นะครับนะมองเห็นแต่ไกลนะครับนะอาจจะไม่ค่อยชัดนั่นก็คือเป็นนกอินทรีนะครับนะ สัญลักษณ์ของเมืองลังกาวี ส่วนสัญลักษณ์ปูดำนี้นะครับนะคุณครูคิดว่าไม่ทราบว่าที่อื่นจะมีหรือเปล่านะครับแต่เข้าไปหาใน Google นั้น อนุสาวรีย์ปูดำอยู่ที่ประเทศไทยนะครับคืออยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับนะ จังหวัดกระบี่นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอท่านผู้รู้นะครับช่วยแนะนำด้วยนะครับนะว่า ปูนี้เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกระบี่หรือที่อื่นนะครับนะแต่คุณครูหาในข้อมูลแล้วเป็นของจังหวัดกระบี่นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับ Merlion Merlion ก็ตัว R หายนะครับนะ Merlion นะครับต้องมีตัว R ด้วย Merlion นะครับแปลว่าสิงโตทะเลนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์อยู่ในประเทศสิงคโปร์ นะครับนี่เองนะครับรูปนี้เองนะครับตรงนี้ก็คือเขาใส่ท่อเข้าไป มอเตอร์นะครับสูบน้ำนะครับพ่นน้ำลงมาสวยงามนะครับเป็นฟองอากาศ ส่วนภาพนี้นะครับคนไทยทราบกันดีนั่นก็คือนะครับ นางเงือกที่แหลมสมิหลาจังหวัดสงขลานะครับภาษาอังกฤษนะครับนี่คุณครูเขียนมาให้แล้วนะครับ Mermaid นะครับแปลว่านางเงือกนะครับ นะ นางเงือกอยู่ที่แหลมสมิหลานะครับนะ แหลมสมิหลา จังหวัดสงขลานะครับนะของประเทศไทย นะนักเรียนแถบภาคใต้นี่คงจะทราบกันดีแต่นักเรียนแถบภาคอื่นถ้ายังไม่เคยไปก็อาจจะรู้จักบ้างนะครับนะจาก Google นะครับหรือบางคนที่ยังไม่ทราบคุณครูอภินันท์ก็จะขอบอกให้ทราบนะครับนี่คือ เป็น เขาเรียกเป็นอะไรนะเป็นรูปไม่ได้เรียกเป็นอนุสาวรีย์นะเป็นรูปนางเงือกนะครับรูปปั้นนะรูปปั้นนางเงือก ตั้งอยู่ที่ริมชายหาดเลยนะครับติดน้ำทะเลเลยนะครับ อยู่ที่จังหวัดสงขลาแหลมสมิลานั่นเองโอเคนะครับเป็นนั้นว่าหน้าที่63ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันใหม่ในหน้าที่64ครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.